ค่ะสุขสันต์วันเด็กค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้าวันนี้ครบเด็กครบเด็กมีเด็กแพรแล้วก็เด็กเชน ปีนี้แพรอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเชนล่ะ
สิบห้า
สิบห้า หนูตื่นเต้นไหมกับวันเด็กพออายุมาวันนี้อายุ ไม่เลย
ไม่แล้ว
แล้วหนูจำได้ไหมตอนหนูเด็กๆอ่ะวันเด็กเนี่ยพวกหนูเนี่ยตื่นเต้นกันมากอย่างเชนเนี่ย จะต้องไป พาไปตามที่เขาจัดงานวันเด็กต่างๆหนูจะได้ของ
เพื่อไปของเล่น
ของเล่นเพราะว่าหนูแต่งชุดเสือหนูจำได้ไหม ไม่ได้แพ้ล่ะ
จำได้อยู่
อ่ะเล่าให้เพื่อนๆฟังทีเป็นยังไงประทับใจอะไรตอนวันเด็ก
ก็ตอนเด็กๆก็คือไอตอนนั้นอนุบาลเคยเคยแสดงเพลงไอไปเต้นไปเต้นค่ะ
ไปเต้นสายเต้นสายล่ารางวัล
ใช่ค่ะสายล่ารางวัล
อืม
แล้วแล้วก็ตอนตอนไม่ได้เต้นก็แบบไปขึ้นแบบเวทีตอบคำถามเอาเอาของเล่นอยู่ดี
เอ่อเราเราเอารางวัลอันนี้คือเขาสายล่ารางวัล
เป็น <laughs> เอารางวัล สายล่ารางวัลสายสายออกงาน
ค่ะ ใช่สายอีเวนต์ใส่ชุดหางเครื่องใส่ชุดเก่งไปแสดงค่ะ
ใช่ ใช่
ตอนแม่กุ้งเด็กๆแม่กุ้งก็สายล่ารางวัลเหมือนกันแต่จะมีไปแสดงแล้วก็ รอไปขึ้นตอบคำถามแม่แม่ก็เป็นแบบนั้นแต่เชน
เออ
เชนนี้จำได้ไหมลูกเที่ยววันเด็กล่าสุด
เชน
ตื่นเต้นไหมอย่างเวลาเขามีรถถังหรือเครื่องบินตื่นเต้นไหม ไม่เลย ตอนเด็ก
เชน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 ก็ ล่าของเล่นอย่างเดียวเหมือนกันแต่เออ
ๆอ่า ได้ของเล่นกับตอนเด็กๆค่ะแต่ตอนนี้เฉยๆเลยใช่ไหมลูก
เชน
เขาโตเป็นหนุ่มแล้วเขาก็เฉยๆกับวันเด็กแล้ววันเด็กในปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดเนาะก็
อืม อืมใช่
ไม่มีกิจกรรม
ใช่ไม่มีงาน
แต่ว่าเราก็มามาเอ่อครอบครัวมากินอะไรอร่อยๆกัน แล้วเชนไม่ตื่นเต้นกับวันเด็กแล้วณตอนนี้อายุสิบห้าสิบห้าขวบเนี่ยเชนชอบวันอะไรที่สุดมีไหม
เทศกาล
อ๋อผมน่าจะ
ที่ที่ที่เป็นเทศกาลน่ะ
อืมอืมทั้งทั้ง
อยาก
สงกรานต์
ทั้ง
อยากเล่น
ปีใหม่
ปี
สงกรานต์
อ๋อชอบอยากเล่นสงกรานต์อืมเพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเชนไม่ได้เล่นสงกรานต์
เออ สงกรานต์ อืม
ทำไมถึงอยากเล่นสงกรานต์
เป็นเทศกาลที่แบบว่า เจอคนเยอะ
อ๋อเจอคนเยอะเฮ้ยสาวๆด้วยไหม <laughs> พอเขาเริ่มเป็นหนุ่มเขาชอบเขาชอบสงกรานต์ค่ะเพื่อนๆคงได้อะไรปะแป้งสาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่โดนโดนปะแป้งมากกว่า
อ๋อได้เจอคนเยอะแต่ด้วยความโควิดเราไม่ได้เล่นสงกรานต์กันมาหลายปีแล้วเนาะแล้วแพรล่ะแพรชอบเทศกาลอะไร
ใช่ ใช่ สงกรานต์เหมือนกันแล้ว
อ๋อชอบสงกรานต์
แล้วก็ชอบฮาโลวีนของทางฝรั่ง
อ๋อเราชอบฮาโลวีนอ๋อ
มาก เพราะว่ามันมันมันก็เป็นเทศกาลก็อย่างสงกรานต์ก็เหมือนเหตุผลเหมือนเชนก็ได้เจอคนเยอะได้ออกไปเจอเพื่อน ที่ที่ไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออได้แบบไปดูฟรีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้อย่างฮาโลวีนก็แบบได้แต่งตัวเป็นผีเป็นอะไรแบบเป็นตัวละคร
อ๋อ อ๋อสายสายคอสเพลย์
สนุก สคอตเพลย์
เขาก็จะชอบฮาโลวีนแล้วก็สงกรานต์ สำหรับแม่เหรอแม่ก็ชอบทุกเทศกาลนะเออก็ ก็ชอบหมดอะ เป็นคนชอบชอบเทมีเทศกาล
ชอบเที่ยว
ค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบเอ่อเทศกาลอะไรก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันบ้างนะคะสำหรับเอ่อพวกเราสามคนแม่ลูกนี่แหละค่ะเชนเขาชอบสงกรานต์แพรนี่ชอบสงกรานต์และฮาโลวีนส่วนแม่กุ้งก็ชอบทุกเทศกาลค่ะมันสนุกดีมีสีสันค่ะวันนี้ก็ ครอบครัวเรานะคะครอบครัว Happy Mom ก็มาสุขสันต์วันเด็กค่ะขอให้ทุกคนที่ทั้งเป็นทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่มีความสุขมากๆค่ะในทุกเทศกาลค่ะ สวัสดีปีใหม่ ให้พูดพร้อมกันว่าติดตาม Happy Mom สองสามหกห้า เย้